ผม บอกไล่คลิปเลยนะ ว่ายัน ดูทุกคน อย่าดูทุกคนแบบว่า สังคมรถนะนะ อย่าเห็นเพียงเขาขับบุกโลมา ผมบอกไว้ อย่าเห็น บางที่การทำคลิปเล่นโซเชียลของเขา เหมือนผมนี่ มาเริ่มตอนเล่นลูกโลแล้วครับ ไอ้ตอนเด็กครับไอ้อื่นมาผมไม่เคยได้เล่นเลยโซเชียลเพราะมันไม่มี ถึงกับมายึดยึดครับแล้วก็ขับบุกโลครับดิบโล โดยที่ว่าไม่มีใครรู้เลย นอกจากที่บ้านผมที่รู้อยู่นะ ที่บ้านผมกันไล่คนครับ แต่พวกไปนอกไปนี่เดี๋ยวผมมา ตอนนี้ผมได้รู้จักคนไม่ไม่มักโดยที่ว่าก็ไม่รู้เลยว่าผมเคยป้านอะไรมาแบบไหนอะไรยังไงนะ ได้รู้จักคนไม่ไม่มัก ต้นที่มันผมก็เขาแต่ว่าที่ยังกลับอยู่เลยก็เขาไปไกลๆมาแล้วทุกวันนี้เขาไปวิ่งไกลยามาแล้ว แต่เดี๋ยวผมนี่เมียไม่ก่อยไปไหน เราไม่รอดกันได้ยาว แต่รถมันไปไปนานแล้วนี่ไม่มากับบกโลอยู่ไหม คนเราพกไม่ได้เวลากูปลาดนะ ปลาดก็นักนัก เขาก็มีที่น่ายึด <laughs> แต่ผมว่ามันไม่แน่นอนเพราะเราชีวิตทุกอย่าง อะไรมันก็ไม่แน่นอน เวลาปลาดดู บอกไม่ได้ ไม่ใช่คนเราบอกไม่ใช่ไม่ปลาดนะครับชีวิตคนเรา อย่าคิดว่าตัวเองไม่ปลาดนะผมบอกไว้ มันบอกไม่ได้ของแบบนี้ มันพลาดได้เสมอคนเราซึ่งอย่างเหมือนผมแล้วครับเร็วแล้ววังนี้ ไม่ใช่วังนี้ครับเร็วนั่นแหละผม ผม บางทีนะครับบางทีครับเร็วมันบางทีมันได้เล่นมันผมครับเร็ว เราก็บอกไม่ได้บางทีเห็นว่าอะไรมันเกิดขึ้นอะไรบันเปื้อนนะ ชีวิตหลกจางนี่มันไม่แน่นอนผมบอกไว้ เรามาโยในระเก้งเรากินดีปักลักเนาะ ถึงมันขึ้นโยกับมันกัน มันไล่ริ่งไล่ปัจจัยกับชีวิตหลกจาง มันบอกให้ไม่ได้คนเรา ถ้าเรากูปลาดก็นักๆก็จริงๆ ไม่มีใครเอาไว้ เราบอกไม่ได้ ต้องเล่กันเรื่อยๆนี่แหละชีวิตบนละคน ชีวิตแต่ละวันมันก็เหมือนละคน อะไรมันก็บอกไม่ได้ครับ มันยังไม่เกิดขึ้นที่ อย่าคิดว่าไม่พลาดอย่าคิดว่า อย่าคิดว่าตัวเองเก่งนี่ทำไมอย่าคิดว่าตัวเอง อย่าคิดว่าเก่งนี่ เก่งไม่เก่งมันกากากันให้กับหนึ่งให้ดีความพลาดความประมาท อย่าคิดว่าตัวเองทำได้เลยเก่งมันไม่ใช่ครับ บางทีอาจจะฟลุก ก็เป็นไปได้ เหมือนผมนี่ มีคนเคยเล่งได้คนครับคนนี้ได้ขึ้นกันเนียน มีคนรับประมาทหลายคนว่า กับได้ <laughs> หลักพวงเป็นเลย ผมกับอ่า ผมโยราปันวันเด็กอายุยี่สิบครับ เด็กเล็กนะ ผมเป็นรถกลางเล็กอ่าอายุสิบสามเป็นรถไถขับรถไถก่อน ขับรถไถอยู่กี่ปีอันเล็กๆแล้วว่าว่างอีได้แบบกี้นะผมบอกอย่างเรียนเหล็กโบกนู้ จึงบอกได้ไปกับกี้เลยอายุยี่สิบก็ ไปหารถกับตามบ้านวันนี้มันไม่มีเลยเพราะเราไม่รู้จักเลย ซึ่งโรเจียวก็ไม่มีถูกเมื่อก่อนโรเจียวมันมาไม่ถึงตัวรับใจใจบุ้มกดกล้าดำเลยหนกเยียเลย ซึ่งก็ไม่รู้จักเลย กับเพื่อนแนะนำ ไปราปันนะเพื่อได้รถกับ ยอมตุ่มรถเต้ยวันเขตโรงบันตะมันเยอะไหมเพื่อไป ไปไปราปันระมักไว้รักกี่วันนะรักวันร่องวันนะวะ ไประมักราปันก็ผู้จัดการเหยียก ก็ไปตึง แกว่าแกเจียไปครับไปหาซุปเปอร์ ซึ่งว่าซุปเปอร์ได้เหล่าวะซุปเปอร์ซุปเปอร์ไหนวะ ซุปเปอร์สองร้อยสิบมีอยู่คันหนึ่งว่างอยู่ไปเอาเลย ผู้จัดการเจนนพดลน้องอันผมอยู่เอาแต่ปัน ซุปเปอร์ไหนวะสองร้อยสิบ ไปเดินหน้าไม่พบก็เราไม่รู้จักนะ ไปถึงแกจีเหยียดผมมันรมเหยียดร็อกกี้ <laughs> ซึ่งปลานุก็เหยียดซุปเปอร์ <laughs> ซึ่งพอว่าไปกับไอ้ซุปเปอร์อันใดวันหนึ่งรถเตี้ยกับไรเตี๋ยวหนึ่งรถเตี้ยนะก็เราวันเตี้ย พอเตี้ยเสร็จก็ก็ให้ขึ้นกันไหม ก็ให้ขึ้นหัวหลากเลยทีนี้กับปวงในเตี๋ยวเดียวถึงได้ขึ้นหัวหลากเรา นายไปเอาสองเจ็ดเลย ก็ในช่องเจ็ดยังเออละพันถ้าไม่เห็น ไม่เคยเห็นช่องเจ็ดไม่มีกว่าช่องเจ็ดในลาว ไปเจอแกป้าไปแล้วเหยียดผมซูโม่ช่องช่องเจ็ด <laughs> ทีแรกนึกว่าช่องไหนเจ็ดว่าช่องไหนเจ็ดมันไม่มีอรพัน อะไรซูโม่ช่องช่องเจ็ดกับซูโม่มาลอดเลยทีนี้ แต่ก็มาได้ตามเอ็มตีเกี่ยวกูลือ แต่ก็ได้ ช่องไหนทริปเกี่ยวกูลือ แต่ก็มาได้ เครื่องอีกี้เครื่องร่องเป็ด รถแก๊ส อะไร รถแก๊ส กับตรงคนปีนึกก่อนเพื่อน รถกัดโอราปัน วิ่งกันตรงกันนู้นกัน เต็มเต็มเลยเบียร์เต็มเปล่าเลยนี่กับรถแก๊ส เหยียบก็ไม่ต้องเหยียบมันนะครับน้ำมันเหลาอะไรไม่ต้องเซฟเลยนี่ กับรถแก๊สหกหน่วยวันหกตังไปกลับกันตังไม่พอการุน อย่าให้กล้วยเม็ดนี่รถแก๊สนั่นตะกล้วยเม็ดจบ แล้วก็ออกจากนั้น ก็มาอยู่เตียวเอว เตียวเอวบ้านเรา เดี๋ยวก็อยู่อยู่อยู่รักปักกันอยู่หลายปีกัน แต่ที่เลือกก็กล้าโจรเนี่ยทีนี้ พุดพุดปูปูพุดพุดปูปู คือออกจากเตียวเอวนะ คือกับนู้นกับนี้กับนั้นก็ไปรุบหล่อๆแล้วไม่ไม่อยู่นั่นนะ จนว่าออกจากไอ้บ้วนเลยมากับพวกโล ตอนนี้เนี่ย ประสบการณ์ชีวิต ยอมตุ่มวันร่องปันไปเอาวันร่องรอย นึกเลยว่างี้ ได้ประสบการณ์วันนี้เจ๋ไหมกัดวัดเต้ทำไมอันกับโคตร วันยุคยุคนายกตักลิ้นนู้ วันเกตร่องปันกะครับ เราทำการกลางคืนกันกับวันร่องปันเรือ ยอมสมรถเต้ไปครับวรปัน เที่ยวท่องร้อยเจ็ดสิบบาท ข้ามวันเที่ยว <laughs> เพราะว่าประสบการณ์ครับ